สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ PAT หนึ่งกันนะคะ เรื่องเวกเตอร์ มีสมาชิกคือ นางสาวกัญชยา นิโกธาเลขที่ เจ็ด และนางสาวขนิษฐา แก้วสวัสดิ์เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ มาเริ่มกันข้อแรกเลยนะคะ กำหนดให้เวกเตอร์ A เวกเตอร์ B และเวกเตอร์ C เป็นเวกเตอร์ใน สาม มิติ โดยที่เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C เท่ากับ ศูนย์ ถ้าเวกเตอร์ A เท่ากับเวกเตอร์ I บวก สอง เวกเตอร์ J และขนาดของเวกเตอร์ B และเวกเตอร์ C เท่ากับ สอง และ สาม หน่วยตามลำดับ แล้วเวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ V บวกเวกเตอร์ B คูณเวกเตอร์ C บวกเวกเตอร์ C คูณเวกเตอร์ A เท่ากับเท่าใดค่ะ จากสูตร จากสูตร absolute เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ V ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ absolute เวกเตอร์ A ทั้งหมดกำลังสองบวก absolute เวกเตอร์ B กำลังสองบวก สอง เวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ B จากเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะย้ายเวกเตอร์ A มาเป็นทางนี้ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C ได้เท่ากับลบเวกเตอร์ A ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ คูณเวกเตอร์ A ตลอด ก็จะได้เวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ C เท่ากับลบเวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ A บรรทัดต่อไปก็จะได้เวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ C เท่ากับลบ absolute เวกเตอร์ A ทั้งหมดกำลังสอง แล้วเราก็จะแทนค่าเวกเตอร์ A นั่นก็คือ หนึ่ง จากโจทย์ หนึ่ง กับ สอง ก็จะได้เวกเตอร์ เวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ B บวก เวกเตอร์ A คูณเวกเตอร์ C เท่ากับวงเล็บ หนึ่ง กำลังสอง บวก สอง กำลังสอง ก็จะได้เท่ากับลบห้า นี่ข้างหน้าตรงนี้ต้องติดลบด้วยนะคะ ให้เป็นสมการที่ สอง จาก จากสมการที่ หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะคะ ให้เป็น absolute vector b บวก เวกเตอร์ c ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ เวกเตอร์ลบ a ลบเวกเตอร์ a ทั้งหมดกำลังสอง เราก็จะได้หน้า หน้ากำลังสอง บวก สอง หน้า หลัง บวก หลังกำลังสอง เท่ากับ absolute vector a ทั้งหมดกำลังสอง เพราะเราจะให้เป็นบวก ลบก็เลยไม่มี ต่อไปแทนค่า b กับ c นั่นก็คือ สอง กับ สาม หน่วย ก็จะได้ สอง กำลังสอง บวก สอง a b เวกเตอร์ b คูณเวกเตอร์ c บวก สาม กำลังสอง ได้เท่ากับ หนึ่ง กำลังสอง บวก สอง กำลังสอง ก็บรรทัดต่อไปก็จะได้ สอง อันนี้ก็จะเป็น สี่ สี่ นี่ก็จะได้ สี่ นี่ก็จะได้ สาม สาม เก้า นี่ก็เป็น ห้า บรรทัดต่อไป นี่ก็จะได้ สิบสาม ย้าย สิบสาม ย้าย สิบสาม ไปลบ ก็จะเหลือ ลบแปด ฝั่งนี้ก็จะได้เวกเตอร์ เวกเตอร์ b คูณเวกเตอร์ c เวกเตอร์ c นะคะ เวกเตอร์ c ย้ายสองมาหาร ตัด ก็เหลือลบสี่ ก็จะได้เวกเตอร์ b คูณเวกเตอร์ c เท่ากับลบสี่ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น โจทย์ต้องการอันนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เวกเตอร์ A คูณ เวกเตอร์ B บวก เวกเตอร์ B คูณ เวกเตอร์ C บวก เวกเตอร์ C คูณ เวกเตอร์ A ก็จะได้เท่ากับ ลบห้า ลบสี่ เท่ากับ ลบเก้าค่ะ มาข้อต่อไปกันเลยนะคะ กำหนดเวกเตอร์ u เท่ากับ a เวกเตอร์ i บวกสองเวกเตอร์ j บวก b เวกเตอร์ k เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริง ถ้า absolute vector a เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ j เท่ากับสอง แล้ว absolute vector u ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับเท่าใด จากโจทย์ เวกเตอร์ u เท่ากับ a เวกเตอร์ i บวกสองเวกเตอร์ j บวก v บวก b เวกเตอร์ k ก็จะได้เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ j เท่ากับแมทริกซ์ก็คือจากโจทย์ตั้งเลยเป็นเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j และเวกเตอร์ k ข้างหน้าเวกเตอร์ก็คือ a ข้างหน้าเวกเตอร์ j ก็คือสอง ข้างหน้าเวกเตอร์ k ก็คือ b และให้บรรทัดสุดท้ายก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็ได้เท่ากับเมทริกซ์สอง b หนึ่ง ศูนย์ ก็คืออันนี้ เป็นเวกเตอร์ i ลบด้วยเมทริกซ์ก็คืออันนี้ นี่ a ศูนย์กับ b ศูนย์ก็ได้ a b ศูนย์ ศูนย์ ก็คือเวกเตอร์ j ลบ นี้ a สอง ศูนย์ หนึ่ง ก็คือเวกเตอร์ k นั่นเอง เท่ากับ ลบ b เวกเตอร์ i บวก a เวกเตอร์ k จากโจทย์ absolute เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ j เท่ากับสอง ก็คือจากโจทย์อันนี้ ได้ root วงเล็บลบ b กำลังสองบวก a กำลังสอง เท่ากับสอง ทำให้ root หายก็คือคูณคูณกำลังสองเข้าไป ก็จะได้อย่างนี้ คูณกำลังสองทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็จะได้ b b กำลังสองบวก a กำลังสองเท่ากับสี่ต่อไป จากโจทย์อีกครั้ง ก็จะได้เวกเตอร์ u เท่ากับ a เวกเตอร์ i บวก สอง j เวกเตอร์ j บวก b เวกเตอร์ k คือ absolute absolute เวกเตอร์ u เท่ากับ root a กำลังสองบวกสองกำลังสองบวก b กำลังสองทำให้ root หายก็คือคูณกำลังสองทั้งสองฝั่ง ก็ได้ นี้ก็จะเหลือ a กำลังสองบวก คูณกำลังสอง สองสองก็สี่ b กำลังสอง นี่สี่ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือมาจากอันนี้ก็คือได้แล้ว ก็บวกสี่เข้าไป ก็ถ้าได้เท่ากับแปด มาข้อต่อไปเลยนะคะ กำหนดให้เวกเตอร์ u เท่ากับสองเวกเตอร์ i ลบเวกเตอร์ j บวกสองเวกเตอร์ k และเวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ i บวกสองเวกเตอร์ j ลบสองเวกเตอร์ k เวกเตอร์ในข้อใดไม่ตั้งฉากกับเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v ให้ตั้งฉากกันจะเป็นศูนย์ จะออกมาเป็นศูนย์นะคะ ก็ได้เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ u ก็คือสอง ลบหนึ่ง และสอง คูณกับเวกเตอร์ v ก็คือหนึ่ง สอง ลบสอง คูณไขว้กัน เอาสองนี้คูณไขว้ทีละสองแล้วเอามาลบกัน ก็คือแบบนี้ ลบหนึ่งคูณลบสอง ลบหนึ่งคูณลบสอง ลบด้วย อันนี้คูณไขว้ อันนี้ก็ต้องคูณนี้ ก็ได้สองคูณสอง บรรทัดที่สอง ก็คือสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่ง ลบด้วยสองคูณลบสอง สองคูณลบสอง บรรทัดที่สาม สองคูณสอง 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 ลบด้วย ลบหนึ่งคูณหนึ่ง ลบหนึ่งคูณหนึ่ง แล้วเราก็จับมาคูณ จับมาบวก จับมาคูณกัน จับมาคูณ แล้วก็เอามาลบกัน อันนี้ ลบ ลบเป็นบวกสอง นี้เป็นสี่ ได้ลบสอง อันนี้สอง ได้ลบสองลบสี่ลบลบเป็นบวกได้หก นี้สอง สอง สี่ นี้หนึ่งลบ เป็นบวกก็คือห้า เราได้นี้แล้วแล้วเราก็มาพิสูจน์ของแต่ละข้อ มาพิสูจน์ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งก็คือสาม เวกเตอร์ i บวกเวกเตอร์ j ก็คือ สาม หนึ่ง ศูนย์ คูณ คูณที่เรา หามาได้ ก็คือลบสอง หก ห้า นำ สาม คูณลบสอง บวก หนึ่ง คูณหก บวก ศูนย์ คูณ ห้า ได้ เท่ากับ ลบหก บวก หก บวก ศูนย์ ได้เท่ากับศูนย์ ข้อนี้ ถูก ต่อไปข้อสอง ก็คือหนึ่ง ลบสาม แล้วก็สี่ คูณที่เราหามาได้ ลบสอง หก ห้า จะได้หนึ่งคูณลบสอง บวก ลบสาม คูณหก บวก สี่คูณห้า นี่ได้ลบสอง ลบ สิบแปด บวก ยี่สิบ ได้เท่ากับศูนย์ ข้อนี้ก็ถูก ต่อไปข้อพิสูจน์ข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือสี่ สาม แล้วก็ ลบสอง ต่อมาข้อห้า ข้อห้า เวกเตอร์ i ก็คือศูนย์ เวกเตอร์ j คือลบห้า เวกเตอร์ k คือหก ศูนย์ ลบห้า หก คูณด้วย ลบสอง หก ห้า ได้เท่ากับ ศูนย์ คูณลบสอง บวก ลบห้า คูณหก บวก หก คูณห้า ได้เท่ากับ ศูนย์ ลบ สามสิบ บวก สามสิบ เท่ากับ ศูนย์ ข้อนี้ถูก เพราะฉะนั้น ตอบ ข้อ สี่ เขาถามว่าไม่ตั้งฉากกับเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v ข้อ หนึ่ง สอง สาม และ ห้า ตั้งฉาก แต่ข้อ สี่ ไม่ตั้งฉาก ก็เลยตอบข้อ สี่ ค่ะ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ